เพราะฉะนั้นให้ควาใจกลับไปยังนครเทพสิงห์ด้วยความปลอดภัยให้เพพระนะมานเดียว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  ใส่แล้วก็เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แล้วเพพระนะมานมาเป็นเพพระนะไอ้ลูกอ๋อ ป่าไอ้มัวนี่ผมลาท่านอาจารย์เพื่อเสียมสัมภาระไปโลไป ผมก็ก็ลาท่านอาจารย์ครับอ๋อนี่มาไม่กี่วันนี่ไปแล้วไปไหนผมมีไปหาอาหารทำในนครเทพสิงห์ ทีนี้ผมไม่อยู่ชาวบ้านเดือดร้อนนั่นเคยเดือดร้อนละนายนู่นนุ้ยไม่อยู่ชาวชวนกล้วยเลย ซอยอ๋อเดินบวชเป็นพระเดินมาโร วังนี้ก็เลี้ยงนกกรงว่าจุกกันเต็มเม็ดเลยลั่งรุงนั่งราวตากนกกรง นี่ยาวคุยนี่ปลาลั่งนี้ก็มีกันราวตากนกกรงที่มาอาจารย์ลุมไปตำตีใต้ตำไปแล้วต่อเจ้าลูกก็ด่าแมวให้ ถึงนกหมากล้วยจุกไม่ตัน ไอ้นกกินเจ้าจ้วนกล้วยเลยมาก็กาต้าบ่มกล้วยให้มันจุกเร็วจากผม โอ้นี่นายนุ่นนุยมีกาต้าให้กล้วยจุกเร็วครับว่าเพื่อกาต้านั้นตั้นได้จำไว้มั่งเวลาก็มาก็เดินว่าตามนะ พุทธังสุขพุทธังสุขธัมมังสุขธัมมังสุขสังฆังสุขสังฆังสุขแต่ว่างั้นเนี่ยซอยต้องตัดกล้วยวันหัด ซอยต้องตัดวันหัดรุ่งเช้าได้จุกเลย และถ้าตัดวันเสาร์กำจุกแล้วได้แต่ว่าผมลาแล้ว แล้วปักต้องว่ากาตา งัดและกำจุกเออผมลาท่านอาจารย์ครับอ๋อนี่นายเตียงไปกับก็กันเออผมไปหาอาหารทำอะไรไม่ไหวเลยโลกอด เมียอดนุ่งแก่บ้านโลกกินข้าวก็หมดกันแล้ว ตอนกินเล่ว่าจนขนาดน้อยจนเติมมาอย่าหมอกก็ก้นเลยบ้านผมจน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  จนตัววัวยืนมือตอนกินเล่ไม่ใช่น้อยๆอ๋อจนคลั่นจนตัววัวยืนมือ เพราะฉะนั้นผมต้องไปอ่านตามผมไปผมเป็นห่วงอาจารย์เป็นห่วงชาติไอ้เติ้นผมไม่เป็นห่วงเพื่อผมรักกว่าตานเจ้าวัดเลี้ยน เต่าเดยก็รักเติ้นเต่า แต่ว่าผมเป็นห่วงพระเด่นที่ก้าวไปตำวัดเจ้าตำวัดเย็นแต่ในโบสถ์ซอยต้นก้าวไปเอิดเล่มั่งไงนะนู่นลังกาโบติโอใส่พระได้เด่น ไม่เตะตำพลือโลกเออนายเตงเออปีนี้นั่นน้ำท่วมไปตัว และช่วงที่ต่อติ้นคนรับป้าเป็นเจ้าภาพอยู่กรุงเทพอยู่ปทุมธานีอยู่อยุธยาก็ไม่สามารถมาได้ก็ก็ลำบากปีนี้ปัจจัยในการต่อติ้นวัดเราได้ไม่มากพอที่จะซ่อมลังกาโบสถ์ปันนี้เพื่อซอยผมได้ไปติดต่อที่มานปักบัวเราไปติดต่อใครไปติดต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ดำรงดวงบุตริก กับผู้ใหญ่มาโนดใช่หรือไอ้ซ่องผู้ใหญ่เนี่ยไปประสานงานบริษัทมาซ่อมลังกาโบสถ์ในวัด บริษัทเลยแต่ก็ไปติดต่อมาซ่อมลังกาโบสถ์ในวัดเราบริษัทข้าวเกียบกุงงานามิ และจ้างต้องเสียค่าซ่อมตาโดยไม่ใช่ต้องเสียเลย แต่ว่าอันและพอบริษัทนี้ซ่อมลังกาโบสถ์เสร็จ ตึนต้องช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์เขามั่งสักนิดสักอุ้ยทำพันเพื่อทำไม่เกินจ้างก็ช่วยแต่ถ้าเกินมากแรงเปล่า เป็ดคำสิมาคำเวลาเตือนนายซีนายพรญาติโยมเวลาเตือนว่าพุทธังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิพอบริษัทข้าวเก็บกุ้งนี้ซ่อมหลังคาโบสถ์เสร็จตนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรพุทธังสรณังอนามิ ธัมมังสรณังอนามิ สังฆังสรณังอนามิไม่ได้ไม่ได้มันยาวเร่งไม่ได้ล่วงโชคดวงหมุนซิกที่ว่าจาน ยิงมันวัวลานอยู่แล้วใจน้อยแล้ว ก็เอาไหมเปลี่ยนจากบริษัทข้าวเก็บกุ้งอนามิมาเป็นบริษัทโทรศัพท์มือถือ เอ ไอ เอส ทำพันปลื้อแล้วเวลาตะลงพระวันตูเตกายเปลี่ยนเสียเปลี่ยนเป็นอะไรพระ วันทูคออ่ะมาได้ มันมั่วปน ธรรมะของพระพุทธองค์ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นปันปลื้อต้องเป็นปนันที่มาเพิ่มมีมาลดไม่ได้ โบสถ์พังจันไม่ไหวแย่ศาสนาพังพ่อยโอ้ลาแล้วถ้าปนันที่ลังไม่อนามิแล้วกูก็ ผมลาท่านอาจารย์อ๋อนี่นายโมไปกันไปส่งโบนูบทถึงนครเทพสิงหนก็วนลบกลับมารับใช้อาจารย์เหมือนเดิม ทีนี้ผมไม่อยู่ก็อดเป็นห่วงอาจารย์ไม่ได้ห่วงไงเลยเวลาอาจารย์ฉันข้าวสิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือปักนอก ปักนอกที่คาดไม่ได้ก็คือบัวบก ตนยังมีเวลาสักสิบนาทีไหมใส่แล้วผมที่พาตนไปในหน้าและเกณฑ์บัวบกให้ตั้งบิงหน้าไม่ต้องหนังเสียเวลาปลงอาบัติอยู่แล้วปล่อยซะเอาปล่อยก็ปล่อย โอ้
เรา
ฮัลโหล ว่า ปอกมือตื้อนะ ที่ไหนอ่ะ ที่บ่อกุ้งใช่ไหมว่า นี่ไงทองเจ้าของบ่อกุ้งพูดนะ เออว่าไงพวกแกเอาลูกกุ้งลงบ่อหรือยัง อ๋อยังเลยเหรอเออเออเออแล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาลงอ่ะ ก็ลูกกุ้งที่เฮียซื้อมาจากภูเก็ตไง อะไรวะแกไม่เห็นลูกกุ้งเหรอ แขวนอยู่เก๋อตัว ลูกกุ้งเหรอพุงปลาล่ะ เออ เอาลงทั้งหมดเลยทั้งแปดบ่อเลย แปดบ่อลงลูกกุ้งทั้งหมดก็สิบหกตัวอ๋อ บ่อเต่าปลอกเราไร เออ เออแค่นี้นะเดี๋ยวเฮียจะโทรกลับเข้าไปบ้านเออเออเออ ฮัลโหล ที่บ้านใช่ไหม เออนี่ใครรับสายอ่ะอ๋อน้องอาร์มเหรอ อาร์มนี่ป้าป้านะว่า เชื่อมอยากแม่มลูกเล่นบ่ เออ อะไรนะ แม่อยู่หรือเปล่าลูกอ๋อแม่อยู่ชั้นสามเหรอ โอ้จ้ามจันอยู่บ้านเออ จ้ามจันเนี่ยหลักมาแต่วัดจ้อง อาจารย์นูมันต้นน้องพ่อเราเนาะ เออแล้วงามทำอะไรอ๋อดูหนังสือเหรอ เตรียมตัวสอบเอ็นสถาน เอ็นสถานก็เอ็นชาน เออเออขอสายแม่หน่อยเออเดี๋ยวโอนสายให้พ่อหน่อยนะเออ ใครอะเหรอใคร สติประภาเหรอ เชื่อมนะเมียแลน เออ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 ใช่ใช่เออ เออเมื่อวานได้ไปงานกันหรือเปล่าอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะงานศพอ่ะ รถเสียเหรอ แล้วกันเบนซ์น่ะ ว่ายังไล่กันอ๋อไล่กันแหละ กันจังกันกันกลาง กันเบน ล้อทู่ ทำไมไม่เอาไปป้า มันพาไปป้า แล้วกันบีเอ็มโซ่หลุด เอา ก็พาไปต่อสิวันนั้นเตียงแล้วนวลกุ้งจม แหมรถที่ปกันแล้วเออแค่นี้นะเออเออเออแค่นี้ ยังตั้งเพก็ ทำไมนี่การสื่อสารก้าวหน้ามือตื้อยัง บ้านเรานุกอีตายวิทยุมือตื้อ ก็ดังกันว่างั้นวิทยุมือตื้อเออขนาดเจอตัวมันจบนี่ยังใจวิทยุด้วย แล้วก็ว่ากันเพื่อแค่งัวศูนย์หกเรียกเก้าเปล่าวอสองเปลี่ยน แค่งัวศูนย์หกเรียกเก้าเปล่าวอสองเปลี่ยน แค่งัววอสองวอแปดหรือไม่ ถ้าแค่งัววอสองวอแปดให้มาที่โต๊ะที่สองด้วยเปลี่ยน โบน้อยโบเจอตัวอันจบ แต่ยังแปรโบขึ้นเปล่า โบขึ้นเปล่าเออยังกันเออโบหนึ่งโยปลายโบหนึ่งโยใต้โคน คนเปล่าศูนย์หกเรียกปลายเปล่าวอสองเปลี่ยน ปลายเปล่าศูนย์หกเรียกคนเปล่าวอสองเปลี่ยน ให้คนเปล่า ช่วยเฉียงดูว่าลายที่ตุ้มลงไปแล้วอ่อนหรือแก่เปลี่ยน ทีนี้ทีนี้โบโจกหลังเจียงเล่ พอเจียงเสร็จวอล็อกขึ้นไป คนเปล่าศูนย์หกเรียกปลายเปล่าวอสอง คนเปล่ารายงานว่าลายที่ตุ้มลงมาแล้วเบงวอสองเปลี่ยน ยังเป็นบอส ยังตั้งเปคน ผมอยากจะถามคุณว่าคนนี้เป็นเรือนหรือไม่ อะไรนะถามว่าเป็นเรือนหรือไม่ เป็นเรือนอะไรอ่ะคือแบบว่ายังอยู่บนเรือนกับพ่อกับแม่เพราะว่าออกไปยกกองทีตรงเรือนมังแล้ว มาบายแรงกูแลใต้ตองกันนี้ ชอบไปแรงหนักหน้ากับแรงกลาง หันเริ่มแกจังกูใจไปเจอก๋วยเตี๋ยวได้แคบมาพอเลย ผมใจกูแคบ มึงว่าเปลือกว่าน้องเอาก๋วยเตี๋ยวอ๋อที่แคบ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  มันว่าแคบเพื่อพี่กลัวมันในแคบถุงนั่นนะ ถ้ามันใจตุ้งแล้วจุงให้กูกูพามันตึงจุงให้มึงนะ กูเห็นกลมกลมกุนกุนบนรถเบิดเบิด หยิบเขาก้อนปรุงดังวิ่งอย่างนั้นเนี่ย มึงกินก้อนนึงกูยกตุ้งเตะใส่ปากออกต่างอู้เป็นพวยเลย กลับไปตึงบ้านไว้นอนในบายอิดเรา ใครเมียมจุดตัดยางหลงกู ฉาบหรือไม่ใช่ผม เข้าไก่ตองตาย คุณครับทำไม คือแบบว่าผมเนี่ยพวกแกนี่โยกโยเสียเวลาเนี่ย ฉันถามพวกแกว่าพวกแกจะถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้หรือเปล่า ฉันไม่มีเวลาคุยกับแกหรอกออกไปออกหยัดแหมกันนั่นแต่งตายโอ้มเหรอ ใช่หนูว่าผู้ยองเหยียดแหมมึงเชื่อกูนะฝ่าปะมึงเหงา กูก็ไม่เหยียดแหมมึงโยมาบัดนี้กว่าปะมึงเชื่อกูถ้าคนยิ่งงามบอกแกป้าหมดก้าวงามใจได้ได้ ใช่บลูไม่มันปิดตูใจร้อนนั่นแหละโอ้จริง แล่ได้เปลือ ชาติเปรต การที่พวกแกยอกย้อยอย่างนี้แสดงว่าพวกแกเนี่ย ไม่อยากที่จะ ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ในเมื่อพวกแกไม่ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้แสดงว่าพวกแกไม่เชื่อในเมื่อพวกแกไม่เชื่อเราจำเป็นที่จะต้องทดสอบกำลัง